นอนรอ แค่ขอที่เล็กๆได้ไหม จะไม่รบกวน จะไม่ทำให้วุ่นวาย
ทำได้แค่ฝันว่าคงสักวันเธอเปิดประตูหัวใจ วันนี้รู้ดีเป็นได้แค่ไหน
แค่หมา หน้าเซเว่น รอคอยความเย็นช่วยมาชื่นใจ แค่เพียงวูบเดียวเบาๆไม่ขอให้มันมากไป เท่าที่เธอจะให้
แต่หมาหน้าเซเว่น จะตายจะเป็นจะเฝ้าเธอเรื่อยไป ก็รู้ว่าไม่มีทางแค่มองก็มาเกินไป แต่ชาตินี้จำไว้ จะรอเพียงแค่เธอ เธอสวย คู่ควรกับคนที่ร่ำรวย ไอเราไม่แต่สวย หน้าตาก็จัดว่าห่วย
ทำได้แค่ฝันว่าคงสักวันเธอเปิดประตูหัวใจ วันนี้รู้ดีเป็นได้แค่ไหน
แค่หมา หน้าเซเว่น รอคอยความเย็นช่วยมาชื่นใจ แค่เพียงวูบเดียวเบาๆไม่ขอให้มันมากไป เท่าที่เธอจะให้
แต่หมา หน้าเซเว่น จะตายจะเป็นจะเฝ้าเธอเรื่อยไป ก็รู้ว่าไม่มีทางแค่มองก็มากเกินไป แต่ชาตินี้จำไว้ จะรอเพียงแค่ เธอ ไม่เท่ไม่รวยสกุลไม่ดังเท่าใคร รู้ตัวว่าไม่คู่ควรแค่ฝันก็ยังรบกวนเธอเกินไป มีเพียงความซื่อสัตย์ ให้กับเธอ หมดทั้งใจ
แค่หมา หน้าเซเว่น รอคอยความเย็นช่วยมาชื่นใจ แค่เพียงวูบเดียวเบาๆไม่คอยมันมากไป เท่าที่เธอจะให้
แค่มา หน้าเซเว่น จะตายจะเป็นจะเฝ้าเธอเรื่อยไป ก็รู้ดีว่าไม่มีทางแค่มองก็มากเกินไป แต่ชาตินี้จำไว้ แค่มา ตาดำดำที่มีแต่ คำสัญญาจากหัวใจ ก็รู้ว่าไม่มีทางแค่มองก็มากเกินไป แต่ชาตินี้จำไว้ จะรอเพียงแค่ เธอ แต่คงเป็นได้แค่หมา ที่รักเธอ หมาหน้าเซเว่นนะครับจบไปนะครับวันนี้ก็ขอบคุณ พี่อั๋นด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่โอด้วยก็อปปี้พี่ลี่แล้วก็ก็อปปี้พี่เล็กนะครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ กระชั้นชิดไปหน่อยนะครับ
ครับ
แต่ก็โอเคนะผมจำได้ครับได้ได้ได้
<laughs> จำเนื้อได้ไหมครับจำเนื้อได้ไหม จำเนื้อได้เหรออ่ะงั้นลองเอาไม่ไม่เอาเอาเนื้อออกแล้วลองร้องดูได้ป่ะ
ก็ต้องใช้อยู่ดีเนื้อ
<laughs> เอาสวัสดีแฟนเพลงหน่อยดีกว่าสวัสดี
อ่า
สาวๆหน่อย
สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มีโอกาสได้มา แจมกับ อ่าคาวบอย
คาวบอย
บอย
นะครับ
ครับ
ก็เพลงนี้เป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคนอยู่แล้วนะครับหมาหน้าเซเว่น
ครับ
ผมก็ชอบนะครับ
ครับชอบชอบเพลงเหรอฮะ
อ่าชอบสาวเซเว่นครับ
<laughs> สวัสดีสาวเซเว่นหน่อย
อ่าสาวๆเซเว่นนะครับอย่าลืมติดตามนะครับ
นึกชอบ
อ่า
นึกว่าพี่ลี่ชอบหมา
อ่าแล้วก็เจอกัน ที่ไหนก็ทักทายกันนะครับ
ครับ
อ่าพี่เล็กว่าไงพี่เล็ก
พี่เล็กว่าไงครับเพลงนี้เป็นไงบ้างครับ
เพลงนี้เพราะติดหูมาก
ครับ
คอร์ดประหลาดด้วย
<laughs> ส่วนใหญ่จะมีออกแนวเซเว่น
เออเออมี
มี F sharp minor เซเว่น
เออมีมี D sharp สิบเอ็ดด้วยเพิ่งสิบเอ็ดโอ้
<laughs> เออ
เกิดมาเพิ่งเคยเจอนะครับ
อ่าฮะแล้วจะฝากอะไรถึง
วันนี้
แฟนเพลงบ้างไหม
อ๋อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
ครับผม
อืม
ก็หมาหน้าเซเว่นนะครับในก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผม
ก็เป็นคลิป cover แบบแบบเป็นกันเองนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามพวกเราด้วยนะครับ หมาหน้าเซเว่นนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผม
คลิกที่ปุ่ม Subscribe ไม่พลาดทุกคลิปแน่นอน เอาคลิกเลย